ปลาที่มันกินดีเพราะว่ากบเราบาดเจ็บนะลูกตาไม่มีนะครับ
จุ่มให้จม แล้วขึ้นมาเคาะ
จุ่มยางนะฮะ
เคาะ
ยางพารา อันนี้แบบใสนะ
แบบใส แล้วก็ดู
ต้องชิมก่อนไหมครับ
ลองดู
ว่ารสชาติเป็นไง
เสร็จแล้วก็จุ่มน้ำส้มเพื่อให้ตัวยางเซ็ตตัว
จุ่มไปปุ๊บแข็งเลยครับหรือว่ามัน
จะแข็งได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงเสร็จแล้วก็หาที่เสียบตากแดด ตัวต่อไปอันนี้คือชั้นแรก
ชั้นแรก มีตัว
ตัวต่อไปจุ่มให้จมไปเลย
อันนี้สะบัดปลายนิดนึงใช่ไหมครับ
นะครับ
ให้น้ำมันสะเด็ดแล้วฮะ
ให้น้ำมันสะเด็ดใช่
สะเด็ดไปไหนฮะ
ให้มัน balance กัน
จะสะเด็ดไปไหนครับท่าน
อันนี้มันจะความยากอยู่ตัวนี้เห็นไหม
เป็นร่อง
คือรายละเอียดมันจะเยอะ อันนี้คือชั้นแรกไม่เป็นไร แบบนั้นนะเดี๋ยวต้องดูเห็นไหมน้ำยางให้มันย้อยลงมา
ให้มันย้อยมาตรง
อย่าให้มันเป็นก้อน
ปลายปากนะ
ใช่ พอมันสะเด็ดแล้วก็ จุ่ม
ไม่ยากไม่ยาก ค่อยๆสะบัดนะครับ
ใช่ ไอ้ที่ไม่กล้าสะบัดแรงไม่ใช่ไม้มันเล็กกลัวมันจะหักปกติสลัดแรงเลยเป็นไม้เสียบลูกชิ้นอ่ะ
นี่
เชียงไม่อยู่อาจารย์
ปักนานไหม สักพักเลยรอบสองต้องทิ้งไว้ประมาณกี่นาทีครับ
ถ้าเอาชัวร์ๆคือทิ้งไว้จนกว่าน้ำยางมันจะแห้งใสเลยอ่ะถ้าแห้งใสเลยอ่ะแล้วก็จุ่มรอบต่อไปได้
โอเค
แต่ถ้ารีบก็สัก5 นาทีก็ได้10 นาทีให้มันเซ็ตตัวกว่านี้ ให้ตัว น้ำส้มสายชูมันระเหยออกให้หมด
ตอนนี้เรามีอยู่3โมเดลนะ กบปีศาจ
กบฟุ้งฟิ้งเลยนะ
ฟุ้งฟิงกระดิ่งเป็ดนะฮะ นี่อีกรุ่นทั้งหมด3รุ่น ขาวโบ๊ะเลยตัวนี้
ชอบอ่ะดิ เห็นไหม เป็นฟองอากาศ
เป็นฟอง ต้องไม่ให้มีฟอง นี่ถ้าใครไม่อยากซื้อก็ทำใช้เองนะครับนะ ถ้าใครขี้เกียจก็สั่งซื้อผมได้นะครับ
ตอนนี้เทสอยู่นะครับ
แต่ช่วงนี้กำลัง อยู่ในช่วงปรับปรุงตัวเหยื่ออยู่นะครับ
กำลัง ทดลอง แต่วันนี้เป็นเวลามีน้อยก็อาจจะทิ้งไว้สักรอบละ5 นาที10 นาที
เดี๋ยวมาดู
ให้ตัวน้ำส้ม
รอบสองนะครับนี่รอบแรกนะ
สายชู
เดี๋ยวมาดูรอบสองกันนะครับ โอเค
แดดจัดดีนะตอนนี้ โอ้โหเมื่อวานเป็นอะไรที่เซ็งนะตื่นประมาณ 6-7 รอบ
นี่รอบสองนะครับ
รอบสอง
จุ่มเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับแล้วเคาะ
เคาะเหมือนเดิม สะบัดไป
มีไม้มันเล็กไป กลัวหักเลยไม่กล้าเคาะแรง เสร็จแล้วก็ ดู
ตามด้วย น้ำส้มสายชู
อันนี้คือเช็คก่อน
ไม่มีฟองเนาะ
เดี๋ยวจุด
ไปน้ำส้มสายชู
เทคนิคของผมนี่ครับ เสียบเอาหัวทิ่มลง
นี่ทำไมต้องเอาหัวทิ่มลงฮะ
ให้น้ำยางมันย้อยลงมาที่ปลายปลายจะได้หนาๆกันปลายแตก
อ๋อตรงปากมันนะ
ใช่
ปากกบได้หนาๆเนาะ โอเค
<laughs> เหยื่อปลอมครับป่ะ เนี่ยตัวที่สอง
รอบสองรอบสองก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
แล้วแต่ แล้วแต่คนชอบแข็งชอบนิ่ม
บางคนก็ไม่สลัดเยอะเนาะ
ถ้าไม่สลัด
ถ้าไม่สลัดเยอะไม่กี่รอบก็น่าจะ
ก็ได้แต่ว่าการเซ็ตตัวของน้ำยางจะช้าหน่อย
3-4 รอบก็ใช้งานได้ เพราะมันหนาเกินเนาะ
หนาเกิน
เนี่ยกบยางทำใช้เองก็ไม่ยากนะครับนะ สำหรับคนที่อยากทำใช้เองเนาะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกทำก็สั่งได้นะครับ
แต่ขอให้มันผ่าน
แต่ขอเทสเหยื่อให้ชัวร์ก่อนนะครับผมว่าทุกอย่างโอเคนะครับ
นี่ตัวที่สาม
นี่ ตัวหนึ่งนะครับ ลูกระเบิด ตาอย่างกับปีศาจเลยลอกนี้ จ๋อม น้ำส้มสายชูจำเป็นต้องใช้ยี่ห้ออะไรครับ
ไม่จำเป็นนะฮะ
ขอให้เป็นน้ำส้มสายชูเนาะ
ใช่เพราะว่าช่วยเรื่องเซ็ตตัวของน้ำยางได้ระดับหนึ่ง
โอเค
โอเคแล้วก็ปล่อยให้ แห้ง
แล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับ
ให้ตัวเนื้อยางมันเริ่มใสถึงจะจุ่มรอบต่อไป
ประมาณกี่รอบรวมๆ
ประมาณรวมๆ6 รอบ
6 รอบเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนรอบสุดท้ายนะครับนะ โอเค
จะโดนนะ ไม่มีใครมาแจ้ง
อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อันนี้รอบที่ 5 รอบ5เราจะโรยกากเพชร
รอบ5แล้วนะ รอบ 5เราจะโรยกากเพชรให้วุ้งวิงนิดนึงนะ ไม่ต้องเล่นสี เราใช้การวุ้งวิงฟุ้งฟิง
ลองดู
กระดิ่งอะไรเนี่ย
ฟุ้งฟิ้ง กระดิ่ง โรยง่ายๆเลยนี่
นี่วิธีการโรย จุ่มไปเลยได้ไหม มันจะหนาเกิน
โอ้โห มันจะเป็นก้อนเลยนะอาจารย์
อ๋อ
ใช้โรยดีกว่า อันนี้เป็นแค่ โมเดลทดลอง แห้งไวเหมือนกันนะเนี่ย โรยเองมองไม่เห็นเอง
กากเพชรไม่กี่ตังค์ใช่ไหมเนี่ย กี่บาทเนี่ย
20
20 บาทเนาะ20 บาท นี่ถ้าใครไม่ถนัดทำเองก็สั่งซื้อนะครับผม เดี๋ยวจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวขอเทสเหยื่ออีกสัก
2 ปี
<laughs> อีกสักหน่อยนะฮะให้มันชัวร์
เข้าที่
มีวางจำหน่ายเร็วๆนี้ นี่ กบฟุ้งฟิ้ง
ให้บางๆอย่างนี้ใต้ท้อง เพราะว่าท้องมันจะได้สะท้อนแสง
แล้วก็ จุ่ม น้ำส้ม เอออันนี้เปลี่ยนเลยน้อย
ตัวต่อไป
ตัว
ครับผม
นี่เขียดตะปาด ปั๊บ
เคาะให้บาง
ใครสนใจจะซื้อชุดลองก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเซตไว้ให้ สำหรับใครที่อยากทำเองนะ
เราจะเน้นใต้ท้องให้มันวิบวับมากกว่าข้างบน หลุดมือว่าไงเนี่ย ทำไมเลยเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อย เสียดายนะเนี่ยกากที่ร่วงเนี่ย
ใช่ใช่ผมลืมหยิบถาดมา
จะได้เก็บไว้เนี่ยโรยได้อีกเป็นตัวเลยนะที่ร่วงไปนะ
ถูก
นี่เห็นว่า20 บาทก็โรยเล่นไปเลยนะ
โรยลืมดูนะเข้าเต็มฝาเลยนะ เอาแบบ
กบไม่มีตานะ นี่แหละปลาที่มันกินดีเพราะว่ากบเราบาดเจ็บนะลูกตาไม่มีนะ <laughs> เวลาเราเอาลงน้ำจริงเนี่ย ปลาเห็นนี่คิดว่ากบ บาดเจ็บนะกบไม่สมบูรณ์นะกบพิการนะปลามันชอบซ้ำนะเห็น
ใช่เหรอ
เหยื่อที่พิการใช่ครับใช่ ถ้าลากมาแบบ กบแข็งแรงมันไม่กินนะ มันจะกินแบบกบพิการนะ
นี่ แล้วก็รอเสร็จตัว
อันนี้หลังจากจุ่มกากเพชรแล้วก็เดี๋ยวซ้ำอีก กี่รอบ
สองรอบ
สองรอบ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนซ้ำนะฮะ
แล้วมันก็วิบวับเต็มกางเกงเลย
โอ้โหสุดยอด
จาน หมุนช่วยหน่อย
โอ้
โดนแสงแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ เรียกปลาดี
โอ้โห วิบวับ
ได้ไหม
ได้ครับผม
ยิบยิบยิบเลย
ระยิบระยับเลยนึกว่าลิเกนะเนี่ย
ระวังอันนี้จุ่มปิดละรอบสุดท้าย
จวบ เคาะ เคาะก่อน เคาะสนิม เคาะอย่างเงี้ยมันเรียกปลาดี
อันนี้เคาะไล่น้ำยา เอาให้บาง
เดี๋ยวที่หน้าแน่นอนครับมีการเทสแน่นอนนะ
ที่หน้าชุดนี้เทสแน่นอน
เดี๋ยวดูก่อนจะชวนไปองครักษ์เนี่ยไปไหมสนใจปะ
ไกลไป
นะ
แล้วก็จุ่ม เทคนิคผมเหมือนเดิมนะครับผมจะไม่เสียบตรงนะครับ พอน้ำยางยังไม่เซ็ตตัวดีเราจะต้องเอาหัวปักลงนี้หน่อย ให้น้ำยางมันไปออตรงปาก ปากจะได้หนาๆ
อันนี้น้ำส้มสายชูถ้าเราไม่ใช้น้ำส้มสายชูใช้เหล้า40แทนได้ไหม
อันนั้นให้คุณกินดีกว่า
อ๋อเหรอ จวดเลยนะ
มันจะนิ่งมากเลย กบนี้จะเฟี้ยวกว่านี้ ผมจะเคาะให้มันบาง
นี่แหละ แหม ถนัดจังเลยนะเรื่องสะบัดเนี่ย
ไม่ได้
จวบไป
เป็นอันจบรอแห้งสนิทอย่างเดียวแล้วก็แกะ
เรียบร้อยนี่เดี๋ยว เรามาดูอีกทีตอนแห้ง
แกะพรุ่งนี้ ถ้าแกะตอนนี้ยังชื้นโอกาสขาดก็มี